เอาล่ะพี่ซีดเบเกตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันใน keyword ไทย Roblox ของเราอีกแล้วก็จะไปกันเรื่อยอีกแล้วผู้ชมหาแบบชั้นนำนะก็อาจจะเข้าไปแบบสกัดจุดหรือเปล่าไม่รู้แล้วแต่อารมณ์นะเมื่อกี้เนี่ยไปเลื่อนดูแล้วก็ไปเจอแบบหนึ่งชื่อว่าภารกิจพิชิตแกงส้มไทย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแหละเราเอาชีวิตรอดในบ่อแกงส้มนะล้อเลียนคนใต้
เราเป็นคนตาย
ล้อเลียนกูงั้นเด้ออ้าวเฮ้ยแล้วมันดี <laughs> แบบมันดีไงกูไม่ได้โกหกนะ
มึงยังไม่ได้เล่นเลยมึงรู้ได้ไงอ่ะ
เราเข้ามาดู วางเป็นถ้วยเลยแหละ
ห้ามกดเพย์เลย
เอ้ยเอาแล้วโดน
เอาโดนแบนคืออะไรอ่ะ
เตะออก โดนแบนมันบอกว่าอะไรเหตุผลเมื่อกี้
โดนแกะดำบิดแบบตึงๆ
กูกดดูกระดาษมันบอกว่าฝากซื้อแกงส้มด้วยนะลูกแล้วก็โดนแบนออกมาเลย
ของผมไม่โดนอ่ะของผมยังเล่นได้อยู่
มันจบแล้วไปเกณฑ์มันดีเทคว่าพี่เป็นคนอีสาน เอ้ยไปนี่ดีกว่า Bangkok Hangout Hiking Update อุ้ยให้เลือกด้วยอ่ะกราฟิกคุณภาพสูงกราฟิกคุณภาพต่ำเอาไปสูงแล้วกัน House of เยาวราช House of ดุสิตระวังมันตีกันได้นะมึงมีร้านค้าอาวุธอยู่ตรงนี้ไอ้ยกูเป็น
โอ้ย
VIP ทำไมอ่ะ
ไม่ทำไมพี่ทำไมพี่บูม VIP
เคยเล่นแล้วหรือเปล่าวะ
อ้าว กูไม่เคยเล่นไอ้เหี้ย
ไม่เห็นคุ้นเลยว่าเคยเล่นเฮ้ยคุณเหมือนคุ้นๆแล้วมันจะมีห้อง VIP ความตายอยู่
เออ
ที่ว่าคนธรรมดาเข้าไปแล้วตาย
เอ้ยตอนนั้นมันเป็นแบบสยามไม่ใช่เหรอ
ใช่ตอนนั้นมันเป็นสยาม
อ๋อมันเปลี่ยนใหม่เหรอ
เฮ้ยมี live stream studio ด้วย
นี่กูเปิด PVP เลย
ว่ามีเปิด PVP ด้วยว่ะอาจจะสนุกนะเวทีมวยราชดำเนินทำไมไม่เอารูปอีโป้ขึ้นวะโอ้นี่ไง Weapon Store ร้านค้าสหกรณ์โอ้อาวุธแม่งอย่างกระจอกอะ
ไม่ดูดซ่วมตบฟรี
ทุเรียนน่าจะแรงทุเรียนน่าจะแรงสุดว่ะทุเรียน400แม่งกูเอาหมูกระทะไปตีพวกมึงเลยแหละพี่
53
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตีเลย
แล้วกดตียังไงอ่ะ
เนี่ยกูกดตีแล้วทำไมตัวพวกมึงลอกวะ
พี่เอากระทะตีผมแล้วมันลอกไปเลย ก็มันไม่มีแอนิเมชันตี
บูมของกูจะหายหมดตัวบูม
ไม่หายไม่หาย
หายดิ
ไม่หายรู้ได้ไงเคยเล่น
ว่ามันหายอ่ะมาใช้เงินซื้ออ่ะปกติหายหมดแหละ Roblox อ่ะมึง
ผมว่าหายเพราะว่ามันมีคนตัง8 ล้านเลยผมว่าตังน่าจะหาง่าย
มึงเถียงมิสเตอร์ Roblox หรอวะ
มึงดูดิไอคนชื่อฮารุ donate ให้แบบนี้ไป 1,600 Robux เลย
ของของผมกับพี่พีมันตีไม่ได้เป็นพบถือเฉย
เออ
ฮ่า
ถือเฉย
ไอ้เหี้ยกูเลือกอาวุธถูกไอ้แท็กซี่
เฮ้ยลากไปแล้วเขาเปิดไมค์ด้วย
โอ้โห
ขำไอ้เหี้ยขำ
ฝนตก แล้วเวลากบออกล่า
เหี้ยอะไรว่าฝนตกได้เวลากบออกล่า
พี่บ่าว
แล้วทำไมกบตัว
พี่พูดอะไรพี่
มันรำแบบ realistic กับแบกเก็ต กบมันรำ
มันเอา
โอ้ยเปิด PVP แบบนี้
ระวังตัวที่มันโดดลงตึกนะคือมีแต่บอก
เฮ้ยมันโดดตี
ตีไหม
เฮ้ยกูแนะนำให้ซื้อตาลปัดด้วยเมื่อกี้ตาลปัดแม่งกระโดดตีแบบดาบใหญ่อะ
ทำไงให้รวยเกมนี้เล่นยังไงให้รวย
เออไม่มีตังค์เลยอ่ะ
ซื้อได้ป่ะนี่ไงแค่บริจาคเงินน่ะ
เฮ้ยเขาบอกให้เราไปซื้อลอตเตอรี่ปั๊มตังค์อะไปลองซื้อไหม
เออ
ไหนรถคันไหนเราขึ้นคันไหน
เนี่ยข้างนอกอ่ะรถข้างนอกอ่ะอะไรไปเกะขับเลย
ไม่ค่อยเอาไปแล้ว
ไม่ เราจะออกยังไง
โอ้เฮียไปด้วย
ขโมยรถมัน
บอกให้เป็ดลงอะเฮ้ยเป็ดลง
เป็ดลง
เฮ้ย อะไรกันครับคุณ
ไม่พี่ทำนี่ ไปเลยไปแย่งไอ้
เอ้ยมันกดแย่งรถได้ด้วยอ่ะกดทีเลย
เฮ้ยมันเดินตามพี่มันเดินตามไปแล้วมันเดินตาม
ดูเลยดิ
แวกแวกแวก แวก แวก พี่เนี่ยมันขึ้นมาขี่ พี่เอามารับมาด้วยเลย
มันอยู่รถแล้วอยู่รถแล้ว
ให้แต่ร้านหวย ซื้อหวยอยู่อะปั๊มตังค์
ไหนวะ
เนี่ยขวามือเนี่ยขวามือนี่แหละขวามือนี่แหละ
เนี่ยซ้ายขวามือ โอ้ยได้ทีละ100เลยหวยไปละ80จะได้คืนทีละ100
แล้วก็ไปขายข้างในใช่ไหม
ใช่เราไปขายข้างในซื้อหมดเลยแล้วไปขายหมดเลย
ไอ้เหี้ยกูอาจจะได้รางวัลที่หนึ่งนะรางวัลที่หนึ่งได้แค่1,000 บาทเองเหรอกระจอกใช่ไหม
อย่างนี้ก็ซื้อกระทะได้แล้วดิพวกเรา
พอแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยไปซื้อของดีกว่าเนี่ยอะไรอ่ะไรสตรีมสตูดิโอเนี่ยร้านอุปกรณ์สื่อมวลชน
กูคาเมล่าแมนละเฮ้ยหัวกระแส
ล่ะ
นั่งเลย
แล้ววันนี้คู่กรณีของเรา
เฮ้ยโหก็สวยวะที่รายการเขา
มึงจะถือตาลปัตรนะพี่อะไร แม่งถ้าคนตามเข้ามาต้องตกใจแน่นอนและไหนละพี่หนุ่มกันไกล เฮ้ยใครมา
ว่าผมหมา
เอาไอ้เหี้ยไม่ใช่เบเกตเหรอไม่ใช่เบเกตเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่มึงเหรอ เฮ้ยมันเปิด PVP อยู่อย่างนี้ต้องซัด
เฮียเอ้ยนี่มันที่ของพี่หนุ่มกันไกลเฮียไม่ใช่ที่ของพี่หนุ่มไขควงโอ้ยลิมูซีนนี่ขับไม่ได้
โซนเวพี่อยู่ไหนที่พี่ซื้อเอาไว้
เออนั่นดิ ใครแท้
ตัวลอกเลย
ใครยังแป๊กแล้วตัวลอกเลย
ขี้ไปตีไหม
มันจะเปิดทำไมอะเมื่อกี้
5 minutes later.
แม่งจุดพักใจไปดิ Let's go ไม่นะต้องรีบพิมพ์คำสั่ง
ไม่แบบเดินขายหนูเลยไม่ต้องหายเตาอะ
กูจะไม่ขายหนูกูกับไอ้พวกที่แยกไม่ออกว่านั่นคือสกินดี้พี่กับหมูเด้งเข้าใจไหม
มีคนบอกว่าเป็นหมูเด้งด้วย
เออ
มันอยู่ไหนอะ
I wanna see you pussy mother มึงอะ
เนี่ยกู อุ้ย
ให้ผมอยู่ตรงกองแตงโมอะ
เอาแล้วว่ะ ใช่มันด่ากันแล้ว
พ่อมึงกันเนี่ย
โอเค
เฮ้ยใจเย็นพี่
กูหายตัวแบบ
เสือกไอ้สัตว์
ตรงนี้เลย
เอาแล้วว่ะ
เว้ยยี่อ้วน
มึงด่าผิดคนไหมเนี่ย มึงด่าผิดคนหรือเปล่ามึงหล่อนอะไรมึงเนี่ยอะไรอ้วนวะ
มึงหลอนอะไร
มึงพูดอีกทีดิ
เฮ้ยใครว่าพี่กูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่เมาละ
ปัญญาอ่อนทั้งพี่ทั้งน้องไอ้เหี้ยเอ้ย มึงออไซเมอร์แดกอ่ะกูถามจริง
ด่าคนอื่นมั่วแล้วแม่งทำตัวโง่ชิบหาย
เออ
จริงพี่ผมว่า
แล้วมันทำเนียนไปเลยอ่ะ ไว้แชทซัสเป็ดเอ้าแล้วกูโดนมิวใหม่5 นาทีเขาให้อะทำไมอะทำไมอะ กูโดนแบนไหมอะคืออะไรทำไมมันบล็อกใหม่แล้ว
มัน report มึงเปล่าวะไม่มั่นใจอ่ะ
ใช่เหรอมัน report กูเลย
หรือมันรู้ว่ามึงเข้ามา
แค่กดทีเดียวนะไหนมึงพวกมึงลองด่าลองพูดอะไรในเกมดิ
ฮัลโหลกือ
ไอ้กูไม่ได้ยินไมค์ใครแล้วเว้ยกูเรียบร้อยแล้ว
อ๋อมึงโดนปิดแล้ว5 นาทีเลย
โอ้กลายเป็นใบเลยแม่งเอ้ยนี่ไงเรา โอ้พี่ ทำไมทำกับผมอย่างนี้
พี่ไม่ยินใครเลย
ไม่ได้ยินใครมันแบนไมค์เลย
ลองย้ายเซิร์ฟก่อนก็อาจจะ bug คือ
มันคือนโยบาย Roblox ไปเกิด มันคือนโยบายกำจัดคอนเทนต์เลย
อยู่ไปกำจัด
No more content โอ้โดนแบนไปถาวรเลยอะบูม เฮ้ยพวกมันคือ mod อะระวังเราโดนแบนนะเว้ยทำอะไรไม่ดีก็ไปพี่พิมพ์มั่ว นั่นไม่ใช่ภาษาเขาไอ้เหี้ย ล้อเลียน
สื่อสารไอ้เหี้ย พยายามจะสื่อสารกับเขา
พี่โดนแบนไอ้เหี้ย
มอดอยู่ข้างๆนะพี่
พี่ภาษา อาหรับ
เฮ้ยตรงนี้คนเต็มเลยผมมาดูหน้าเวทีดิ
โอ้สื่อสารมีก็เป็นสื่อสารกับมัน โอ้แอดมินเลยว่ะชื่อโคตรใหญ่
ไม่มีใครคุยเลย
มึงพิมพ์มั่วมันจะไปรู้เรื่องได้ยังไงอ่ะเฮ้ยกูน่าจะปลดแบนแมปสกัดจุดแล้วป่ะ
ปลดแล้ว
ถึง5 นาทีแล้วแหละใช่ไหมมาตอนนี้กูกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
ว้ายอ้วน
พูดอะไรกันวะ
อ้วนกูขอมา
พี่มึงเห็นไอ้สองตัวนี่มันอยู่ตรงกลางใช่ไหม
จะ
เออ
จะมั่มก็คืออ้วน
นี่
จะมั่มไม่ได้อ้วน ไม่จะมั่มคืออ้วน
หมด
ไม่ไอ้กลายเป็นพี่บูมอ้วนเลย
ใครเนี่ย
ไอ้มึงดูไอติมผักกาดแฟบเลยลูก
เลย
ไอ้หนูกูเน่าเลย
กูเป็นใครเนี่ยอุบาท
เขาบอกพี่อุบาท
ไอ้นี่ก็กลายเป็นกู เอาล่างกูคืนมา
ไม่ให้
โอ้ยเฮีย
ไม่ให้
มึงเอาล่างกูคืนมา
ไม่ให้
ร้องเลยอ่ะ
ร้องเลย
ไม่ให้ไม่ให้
เขาร้องไห้แล้ว
ไอ้ตัวใหญ่ พูดมาก
ไก่ปิ้ง
ประกาศได้แล้วที่สุดเลยลูก
แม่งเน่าไปเลยหนูเน่า
กูเขียนหนูหงายท้องไอ้ไป
ไม่ได้ยินใครเลย
นะ
ไม่ได้ยินใคร พี่มึง
เป็นอะไรวะเนี่ย
ตัวใหญ่น่าสงสารที่ไหน มันไม่ได้ยินใคร
ไอ้ดูบนไหลมันเละเลยดูบนไหลมัน
หนูเน่า มันไม่ได้ยินใครนะน่าสงสารมากเลย
มึงดูเหมือนกูเป็นประหลาด
ไปเก็บพี่มาได้เก็บพี่มาได้
ไปแก
เก็บพี่มาได้
ไปแกเขาสั่งออกไปแก
ตัวมึงแม่งโคตรน่าเกลียดเลยนะไอ้เหี้ย
น่าเกลียดน่าเกลียดตรงไหนน่ารักจะตาย
เหี้ยตัวโคตรอ้วนอ่ะเอาให้กูเป็นได้ไงวะ
เปล่าไอ้ที่มันอ้วนเพราะโมเดลมึงอะ
เออแต่ว่าตัวแบบแต่งแบบนี้ไม่โคตรแบบโคตรไอ้เหี้ยโคตรสกปรกอ่ะไม่ชอบเลยตัวก็ดำอ่ะ
โว้วโว้วโว้วโว้
พูดได้ไงพูดอย่างนี้ได้ไง
เอาแล้วใบกูซับสเปกกูไม่ได้พูดอะไรเลย อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ตัวใหญ่เลยประกาศด่าตัวกูน่าเกลียดเลยไอ้เปรตเลย ไอ้เหี้ยมดไอ้เหี้ยมด ไอ้พี่ปุ่มกลายเป็นมดเนี่ยมีมดเดินเยอะ
แม่งเล็กกว่านี้ได้ป่าวะในลองมาดิ
เอาอะไรไปแกนเอาไป 0.001
<laughs> ผมว่าอันนั้นมันอาจจะตกก็เลยลอง 0.001 0.001 <laughs> มันบั๊กไปแล้วเล็กเกิน
มันหายไปแล้วเว้ยมันหลุดเข้ามิติควอนตัมไปแล้ว มึงทำมันหลุดเข้ามิติควอนตัมแล้วตัวเล็กเกินไป โอเคพี่ซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการวิทยทีวีและเกม Roblox ของเราแล้วโอ้โหวันนี้ได้โกรธมากเลยมาอ่านด่าสกินที่พี่กูน่าเกลียดกัน โอ้ตัวละครมึงทหารที่น่าเกลียดไอ้เปรตเลยโอ้โหวันนี้ทำไมมันแบนใหม่อะก็ไม่รู้นะ กูโดนแบนไม่อยู่ขนาดไม่ได้ทำอะไรยังโดนแบนเลยแม่งโอ้โห
เออ
ก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันตลอดพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจเป็นแต่ได้กินด้วยจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปเจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย